สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นวิธีการใช้ Air Box นะครับ เมื่อพี่ๆได้ตัวเจ้า Air Box ไปแล้วนะครับ วิธีการใช้งานนะครับผม 1 ก็คือปิดฝานะครับ ใส่ขันน็อตนะครับ น็อตเนี่ยเวลาขันนะครับ อย่าเพิ่งขันแน่นทีเดียวนะครับ ผมขันให้มันตึงๆมือก่อนนะครับ อย่างเงี้ยเห็นไหม เห็นไหมครับ พอมันเริ่มตึงปุ๊บเราก็ มาเริ่มไล่อัดให้มันแน่นนะครับ ลักษณะวนเป็นวงกลม นะครับ เหมือนที่ผมทำ นะครับ เห็นไหมครับ ค่อยๆอัดไป พออัดแน่นแล้วนะครับผม 2 ตอนนี้เราต้องมาปิดวาล์วลมออกก่อนนะครับ จะอยู่ด้านนี้นะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ มันจะมีแหวนเกลียวอันนึงนะครับ อันเล็กๆ ตัวเนี้ยนะครับ เราต้องคลายออกมาให้สุดนะครับ เห็นไหมครับ คลายออกมา ให้มันสุด เห็นไหมครับ พอสุดปุ๊บ แล้วเราก็หมุนตัวนี้เข้านะครับ ให้มันปิดลมนะครับ ไม่ให้ลมออก ค่อยๆหมุนเข้าไป เห็นไหมครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้แน่นละ คือเราปิดลมไม่ให้ลมออกละ 3 นะครับ เอาเจ้าตัว มินิปั๊มลมตัวนี้นะครับ เข้ามาต่อเข้ากับเจ้าตัว Air Box นะครับ ก็คือเสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็หมุน หมุนแน่นปึ๊บ แน่นเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาตั้งตัวปั๊มลมนะครับผม เป็น 2.4 บาร์นะครับ หลังจากนั้นก็เริ่มกด start เมื่อถึงเวลาที่กำหนดนะครับ ให้เราคลาย น็อตตัวนี้นะครับ ก็คือจะเป็นตัววาล์วปล่อยลมออกนะครับ อันนี้เมื่อถึงเวลาที่กำหนดนะครับ เราก็มาคลายน็อตตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะปล่อยลมออก นะครับ เมื่อลมออกหมดแล้วนะครับ เราก็มาคลายน็อตฝานะครับ ค่อยๆไล่คลายวนไปนะครับ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นวิธีการใช้งานนะครับ อีกรอบนึงนะครับ ก็คือก่อนที่เราจะปั๊มลมเข้าไปเนี่ย สำคัญเลยก็คือเจ้าตัว วาล์วตัวนี้นะครับ ก็คือต้องหมุนให้แน่นนะครับ หมุนเข้าไปให้แน่น เห็นไหมครับ หมุนให้แน่น เสร็จปุ๊บ ตอนนี้วิธีการตั้งปั๊มลมนะครับ เวลาเราเปิดมาปุ๊บ มันจะขึ้นเป็น โหมดแรกเลย จะเป็น 000 แล้วขึ้น PSI นะครับ ให้กดปุ่มนี้นะครับ เห็นไหมครับ กดปุ่มนี้นะครับ เห็นไหมครับ ให้ขึ้น 2.4 บาร์นะครับ กด มันจะกดวนไปเรื่อยๆนะครับ กด 2.4 บาร์นะครับ แล้วกดปุ่ม start ในกรณีที่มีลม leak รั่วออกมาบริเวณขอบฝานะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ ตัวเนี้ยก็คือให้เราคลายวาล์วออกก่อน ปล่อยลมออกให้หมดนะครับ แล้วคลายน็อตนะครับ รอบๆ ไม่ต้องคลายหมดนะครับ คลายออกนิดนึงนะครับ แล้วก็เริ่มไล่อัดใหม่นะครับ อันนี้จะเป็นวิธีการแก้ไขเวลามีลมรั่วออกมานะครับ ค่อยๆดึงให้มันตึงทีละนิดทีละนิดนะครับ วนเป็นวงกลมนะครับ ถ้าเรากดด้านใดด้านหนึ่งก่อนอัดแน่นอย่างสมมติอัดแน่นฝั่งนี้ไปก่อนเนี่ย ฝั่งเนี้ยลมมันจะรั่วนะครับ มันจะมีโอกาสที่ลมมันจะรั่วออกมาได้ ก็คือให้ค่อยๆอัดไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับ วนเป็นวงกลมไปเรื่อยแบบนี้นะครับ แล้วก็ปิดวาล์ว แล้วก็ สตาร์ทได้เลยนะครับ เพราะตอนนี้ตั้งไว้แล้วเป็น 2.4 ครับเมื่อถึงเวลาที่กำหนดแล้วก็ ปล่อยนะครับ ตอนนี้จะเป็นตัวปล่อยลมออก โอเคนะครับ พี่ๆคนไหนยังไม่เข้าใจวิธีใช้งานนะครับ ก็ inbox หรือว่าคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ